และคนที่จะเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราเป็นคนต่อไป นั่นก็คือ โจโจ้
เหตุการณ์ในสะพายอีกแล้ว คือสะพายสุดๆเลยแบบชุดอะไรวะ ก็เลยงง ชุดอะไรอ่ะ แต่ตอนแรกที่จะให้ใส่อ่ะ คือไม่อยากใส่รู้สึกว่าแบบ เอาพูดตรงๆป่ะ อายอ่ะ รู้สึกว่าไม่รู้แบกไว้ได้ยังไง ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้หนักมาก คิดอีกมุมหนึ่งคือ มันคือเราในสมัยก่อนอ่ะ ก็เลยคิดว่า ไหนลองเอาเราตะกอนกลับมาดิ ก็ลองใส่ดูแล้วลองเดินดูอะไรเงี้ย มันหนักมาก มันหนัก ครั้งแรกที่ใส่ชุดนี้ไปหานุตตี้นุตตี้งงมากนุตเต้
ว้ายพี่โจ้ตัวอะไรอ่ะ
โอ๊ยมันหนักจริงๆติ๊กก็ขำนู่นนี่นั่นก็ให้ซ้อมเต้นไปด้วย แล้วก็ถ่ายรูป
1 2 3
แล้วบอกว่าเอาลงไปโพสใน Facebook แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
หัวรูปพี่โจ้ลงเฟซบุ๊กดีกว่า
เฮ้ยแกไม่เอา
นิดเดียวเองออกจะสวย
no โพสเร็วอ่ะแบบ 3G แป๊บเดียวอ่ะ แล้วโจก็รู้สึกว่า เฮ้ยอายว่ะโพสทำไมอะไรอย่างเงี้ย
บิด ที่1 2คมบิด1 2
เดี๋ยวพี่จะบอกอะไรให้พี่คมไม่ได้จริงๆเพราะทรายมันหนักมาก ตอนถอดนะ จะบอกเลยว่ามันโล่งอ่ะพี่สุดๆ มันแบบโอ๊ยมันออกไปแล้วอ่ะพอถอดออกอ่ะ ภาพมันเปลี่ยนทันตาเลยพี่ว่าเราดูดีขึ้น เราซอฟลงเรากระชับขึ้นถ้าถามว่าเราผอมเหมือนคนปกติทั่วไปไหมเรายังไม่ได้ผอมเหมือนอย่างนั้น แต่ว่าเราดูเปลี่ยนจากแต่ก่อนเยอะมาก ฝากไว้นิดนึงนะพี่ถึงแม้วิกนี้โจ้ไม่ได้ขึ้นสลิงอ่ะ โจ้ก็จะอยู่บนพื้นดินแล้วระบำแบบกระทิงให้ดูขอบคุณค่ะ
Como porque es la verdad.
โอ้โห ตายแล้วคุณนาไม่ฉันอยากขวิดคุณมากเลยนะคะ โจโจ้อาทิตย์ที่แล้วคุณอยู่บนฟ้าอย่างนี้ วันนี้คุณมากระทืบอย่างนี้ มัน feel มันต่างกันยังไงความรู้สึกเป็นยังไงตอนนี้
อยู่บนฟ้าเรารู้สึกว่า เราเป็นนางฟ้า
เราเป็นนางฟ้าแล้ววันนี้เราเป็นอะไรอ่ะ
เราเป็นกระทิง
เราเป็นกระทิง
แต่ว่าโจคิดว่าโจเป็นกระทิงที่ สวย
ค่ะ เราคงไม่มีอะไรจะถามแล้วถ้ากระทิงบวกสวยเราเรียกว่ากระเทยลูก ค่ะ แล้วกองเชียร์คุณแน่นมากเหลือเกินที่สำคัญวันนี้เราได้เพื่อนๆถึงแม้ว่าจะออกจากบ้านไปแล้วก็ยังมาเชียร์ ขอโทษนะคะแต่งมาขนาดนี้จะเข้ามาเต้นต่อเหรอคะเนี่ย แต่ละคนโอ้ยมาเป็นทีมชาติเชิดนะโอ้โหแน่นกันหมดเลยทีเดียวและในวันนี้โจโจ้ก็ทำได้ดีมากเราเห็นว่าคุณได้แบกน้ำหนัก22 กิโลมันกลับมาหาคุณอีกครั้งพอคุณแบกมันคุณรู้สึกยังไง
ตอนแรกเลยที่เห็นชุดรู้สึกว่าเฮ้ยชุดอะไรเลยนี้ พี่ๆเขาบอกว่าให้ใส่โจ้ฮะใส่จริงเหรอพอใส่เข้าไป สิ่งแรกที่ได้รู้สึกคือมันหนักมากแล้วมันเจ็บสันหลังอะครับ
มันปวดหลังเลยใช่ไหม
ใช่มันปวด เราก็ต้องทนใส่ไปเพราะเขาบอกว่าเราจะได้รู้ว่าน้ำหนักของเราก่อนหน้านี้ที่ไอ้ที่หายไปอะลองกลับเข้ามา ว่า20 กว่าปีที่ผ่านมาเราแบกมันได้ยังไงอะไรเงี้ย
กรรมการว่ายังไงคะพี่ตุ้ยคะ
ขอชมการเป็นกระเทยเอ้ยกระทิงนะฮะ
กระทิง
ครับผม เป็นกระทิงที่ดูมีพลังจริงๆตัวเขาเองเขาตรงตามโจทย์เขาอ่ะเขาจิกในวีคนี้เขาไม่ได้จิกในรูปแบบว่าเขาสวยอ่ะแต่เขาจิกแล้วเขาดูมีพลังพละกำลังที่เขามีในการเหวี่ยงโปไปมาอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ character หรือโจทย์ที่เขาได้รับเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งเลยซึ่ง week นี้ก็ยังทำได้ดีอยู่ซึ่งก็จะชอบ
ขอบคุณค่ะ พี่ไอ้หญิงเต้นอีกแล้วนะคะพี่ไอ้หญิงมาอย่างนี้อีกแล้วนะคะพี่ไอ้หญิงจะเต้นอีกแล้วค่ะ
คือต้องบอกว่าโจโจ้ไม่เคยทำให้ผิดหวังในทุก week นะคะ week นี้ก็เป็นอีก week หนึ่งที่ไม่ได้ทำให้พี่หญิงรู้สึกผิดหวังเลยนะคะแล้วก็ความแข็งแรงนะคะสายตา การที่จะจ้องคู่ต่อสู้อยู่ตลอดเวลาไม่ให้เขาหลุดสายตามันคือเสน่ห์ของการเต้น Spanish นะคะที่สำคัญคือ body นะสิ่งหนึ่งที่ขาดไปอย่างเดียวเลยแล้วมันเล็กมากคือมันต้อง feel ตั้งแต่นิ้วเข้ามาเลยมันหายเสน่ห์ของนิ้วของความเป็น Spanish นิดเดียวที่เหลือ perfect ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตัวแม่กระทิงเชิญค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชอบความเป็นกระทิงของเขา เขาเหมือนเป็นกระทิงเปลี่ยว หิว หิวตลอดเวลา อยากจะคว้าเหยื่อคว้าหมับคว้าหมับ และคว้าไม่ใช่ตัวเดียว คว้าทีเดียวหลายๆตัวด้วย
ความรู้สึกนี้จะพูดไม่ได้ถ้าไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะคะค่ะ
ชอบเวลาหมุนตัวหรือทุกสิ่งทุกอย่างการเตะขานี่คือเตะสูงมาก เตะสูงเกินหัวตัวเขาเองด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
คุณตีโจทย์แตกอะในวีคนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบครับ
ครับ
มาลุ้นคะแนนกันคราวนี้คณะกรรมการจะให้คะแนนโจโจ้เท่าไหร่
ผมให้ 9 ครับ
8 ค่ะ
8 ครับ
ขอบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเฉลี่ยคะแนนการเต้นของโจโจ้ในสัปดาห์นี้กรรมการให้อยู่ที่ 8.3 คะแนนค่ะ ไปดูว่าคุณจะลดน้ำหนักได้เท่าไหร่เชิญค่ะ โจโจ้ค่ะน้ำหนักก่อนหน้านี้อยู่ที่ 112.2 กิโลกรัมน้ำหนักปัจจุบันคือ 110.3 กิโลกรัมลดลงไป 1.9 กิโลกรัมคิดเป็น 1.69% ค่ะเมื่อรวมกับคะแนนการเต้นแล้วโจโจ้ได้เท่ากับ 9.99 คะแนนมาเป็นลำดับที่ 1อย่าลืมนะคะว่ากติกาก็คือว่าคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดประจำสัปดาห์จะตกรอบและตอนนี้ค่ะก่อนกำลังรั้งท้ายส่งกำลังใจมาช่วยเขาด้วยนะคะ และคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราคนต่อไป ได้แก่